บางคนนะคะเป็นหนี้แล้วไม่ได้วางแผนว่าเราจะต้องปิดหนี้ให้หมดก่อนเกษียณเขาอยู่บ้านพักราชการเนาะเขาอาจจะเคยชินกับการแบบอยู่บ้านหลวงแล้วเหมือนมารู้สึกตัวอีกทีอายุ50
อืม ครับ อ่าฮะอ๋อ
55แล้วอ้าวยังไม่มีบ้านเกษียณไปไปอยู่ที่ไหน
อ่า
น้องวินก็อาจจะเคยเจอคนมาปรึกษาเนาะว่าแบบเรื่องหนี้สินบ้านเขาจะจัดการปัญหายังไงเพราะว่าบางทีเขาไปเริ่มกู้นั่นแหละค่ะ55หรือ59ก่อนจะเกษียณใช้สิทธิ์ก่อนใช้สิทธิ์สักหน่อยก่อนเกษียณอันนี้มันก็เลยเป็นอีกปัญหาของการที่เราอาจจะไม่ได้วางแผนการเงินมาตั้งแต่เริ่มคืออย่าลืมว่าเรามีเงินบำนาญก็จริงแต่เงินบำนาญมันไม่ได้เท่ากับเงินเดือน
อืม ครับผม
มันได้น้อยกว่า
เงินบำนาญไม่เท่ากับเงินเดือน
ใช่
โอเค
บำนาญมันได้น้อยกว่าเงินเดือนแล้วก็บำนาญไม่ได้โตตามเงินเฟ้อ
โอเคคงที่ fix rate ไปใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่เพราะฉะนั้นอย่างน้อยถ้าเป็นหนี้อะค่ะอยากให้เคลียร์หนี้ให้หมดก่อนเกษียณ
อืม ซึ่งอันนี้ผมขอเสริมครับผมได้ยินมาว่าบางคนทำกลับกัน พอใกล้เกษียณจัดเต็ม
ไปกู้
เต็มเหนียวสมมติอายุ55 56กดเต็มเหนียวเลยหมายถึงว่าไปกู้ไปอะไรมาไปสร้างหนี้ที่ก้อนค่อนข้างใหญ่มา
อ่า
พอเกษียณปุ๊บรายได้ลด
อืม
ใช่ไหมครับแต่รายจ่ายดันไปสร้างเพิ่มก็เลยเกิดปัญหาการเงินในช่วงนั้น